สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ อำเภอ
แก่งคอย
แก่งคอย
จังหวัดสระบุรีนะครับ
สระบุรีอีกแล้วหนีไม่พ้นสระบุรี
แล้วก็อยู่ที่ตำบลชะอมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เรามากันที่ชะอมอีกแล้ว เพื่อนๆเราจะบอกว่าเราออกบ้านมากันตั้งแต่เช้า วันนี้เวของเราเนี่ยที่เราจะไปปากสมออ่ะ
เราจะไปแถวเส้นแก่งคอยว่าแก่งคอยบ้านนานะ
แก่งคอย แก่งคอยบ้านนา
อ่าฝั่งนู้นฝั่งด้านนอก แต่คราวนี้มันเกิดอุบัติเหตุ นิดหน่อยซึ่ง เราต้อง กลับเข้ามาที่ตำบลชะอมนะครับ เพื่อมาหาลานกางเต็นท์ก็คือวันนี้คือ walk in เลยจริงๆ ฮะ
walk in เลย
ไม่ได้จองเลย
จะมีลานลงไหม แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเราเพราะว่าเรามาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
กันยานะคะ
เป็นวันธรรมดา
ที่เราถ่ายทำกันอยู่ ก็ตอนนี้เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าที่ลานกลางเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไปหาก่อนไปหาก่อน
ไปหาก่อนว่า
จะได้ที่ไหน
เราจะลงตรงไหนได้บ้างเราจะลงที่ไหนดี
ใช่
จังหวะ ช็อต feel
ใช่
เจอจังหวะช็อต feel อี พี นี้คือ ไม่รู้จะลงลานไหน
อันนี้คือสถานการณ์จริง
ไม่รู้จะลงลานไหน
เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกัน ตอนนี้เรากำลังหาลานอยู่นะครับ
กำลังหาลานอยู่แบบ walk in เลยไม่จอง
ใช่ใช่ สรุปตอนนี้เราก็ได้ที่ Na-Wana นะครับ
ได้หรือยังเพราะเรา walk in เข้ามา
อ่าแต่ว่า
เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
โทรมาถามแล้วล่ะ
เออ
อ่าไม่ได้จองครับที่ผมโทรมา walk in นะครับ
ไม่มีไม่มีเลย
คุณลุงคนเยอะไหมคะทุกวัน
วันละสามสี่เที่ยวมีทุกวัน
ใช่ ถ่ายรูปสวยด้วย ที่นี่นะ Na-Wana เดี๋ยว
ยิ่งไอ้เช้าเช้ามืดอ่ะตีสี่ตีห้าหมอกเต็มลานหมดเลย
อ๋อ ติดฝน
แล้วอากาศก็อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบองศายี่สิบเอ็ดองศากลางคืนก็
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะ Na-Wana จริงๆเนี่ยผมอยากจะมาทำคลิปนานแล้วแต่ว่าอยากจะมาสักวันจันทร์อังคารเนี่ยมันไม่มีคนอ่ะน้อยที่สุดอ่ะ
นานแล้ว
เอานั่งนั่งก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งก่อน
โหแต่ลานที่จองไป ผมถึงเสร็จผมวนรถกลับเลย โอ้โหสุดยอด
นี่เพิ่งลงหินเมื่อวานนี้ ทั้งหมด แล้วจะเอารถบดมาบดวันอังคาร เอาอยากอยากได้ ยังไงครับ
ก็ตอนนี้นะคะ สรุปแล้วเรามาลงที่ลานกางเต็นท์ Na-Wana นะ อยู่ที่ชะอม ฝนตก <laughs> มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บเลย แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะลงตรงไหนดี
แจ้งชื่อแล้วกี่ท่านครับลงทะเบียน
กางเต็นท์ตากฝนไปเลย
คงต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ
<laughs> เราว่าจะเลิกทำ อี พี ช่วงหน้าฝนแล้วนะเนี่ย มาก็เจอฝนอยู่ดีที่ Na-Wana ตกแบบช่ำๆเลย ดูดูทางนู้นดูทางนู้น
เชือกแกะแกะไม้หมดเลยเชือก
ก็ เรียบร้อยค่ะ อันนี้กาง tarp เสร็จแล้ว เพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปดู tarp ของ ดี โอ ดี น้ำวิ่งเป็นเมตร ดู ดูความน้ำวิ่ง เป็นไงครับ
หลบฝนก่อน
หลบฝนก่อนดูความน้ำวิ่ง สนุกไหม
ยับเลย ยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ยวันเนี้ย
เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ อยู่ที่Na-Wanaค่ะ ฝนตกหนักมาก แล้วก็ ยังไม่ได้กางเต็นท์เลย ตอนนี้เราหลบอยู่ที่ใต้เท้านะคะ กว่าจะ กางเท้าเสร็จก็ เปียกไปหมดแล้ว เป็นไงครับ
ฉ่ำ ฉ่ำดีดีว่ากลางเท้าไปก่อน
ดีที่ว่าเราอ่ะขึ้นทับไว้แล้วก็ มันยังตกไม่หนักแต่ตอนนี้ตกหนักมากเลย ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้เรากางกันแบบง่ายๆ และที่นี่คือลานกางเต็นท์Na-Wanaค่ะ วิวสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในลานกางเต็นท์กันนะคะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือเรามาถึงช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะเพื่อนๆคือ ฝนตก สามชั่วโมงยันบ่ายสองเลย แล้วก็บรรยากาศก็คือ ชุ่มฉ่ำมาก
ก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ ส่วนใหญ่เนี่ยลาน Na-Wana เนี่ยก็เป็นลานดังนะเขาจะต้องจองเข้ามาก่อน แต่พอดีรอบนี้เรา walk in นะ ก็เกิดอุบัติเหตุจากอีกลานหนึ่งนะครับทำให้เราต้องมาลงที่ Na-Wana
ค่ะ
คือวันนี้วันศุกร์เนี่ยค่อนข้างคนคนเยอะนะครับ
ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ใต้ต้น ตะกูเนาะ ใต้ต้นตะกูสูงๆแบบนี้เลยก็คือเหมือนแบบ กางกางได้เต็มลานเลยลานแบบกว้างๆเลยนะคะ
ก็วันธรรมดานะครับถ้าท่านไหนจะ walk in เนี่ย ก็โทรมาถามที่ร้านก่อนนะครับว่า walk in ได้ไหมแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้เลยต้องจองเท่านั้นนะครับ
ต้องจองเข้ามาอย่างเดียวนะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
เพราะคนเยอะมากนะครับนี่ขนาดวันศุกร์นี่คือคนเพียบเลย จะมีลานริมน้ำนะครับหลักๆก็จะมีสองลาน เป็นลานริมน้ำกับลานหญ้านะ
ใช่ลานหญ้าก็จะแบ่งเป็น ซ้ายขวา
อ่ะซ้ายขวา
ลานลานคล้ายกันลานเหมือนกันเลยค่ะเป็นแบบแนวต้นตะกูสูงสูง โอ้ ขับไวไปเปล่า
ขับเร็วมาก
ขับเร็วมากขนาดเข้ามาในลานนะ ก็จะเป็นแบบต้นตะกูสูงๆแล้วก็ที่นี่นะคะเขาเพิ่งเทถนนใหม่เนาะช่วงที่เรามาก็อาจจะถนนก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบ นักนะ
ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับจะมี จุดต่อปลั๊กไฟนะครับ เยอะมาก
ทั่วลาน
แทบจะที่เลย
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็คือมีความปลอดภัยแบบมีกล้องวงจรปิด
มีกล้องวงจรปิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็ สามารถใช้แอร์ได้นะครับ ก็คืนละสองร้อยบาท
ไม่เกินเก้าพัน
นะ
บี ที ยู นะ
ใช่ ส่วนห้องน้ำก็จะมีอยู่จุดเดียวนะครับจุดใหญ่ จุดตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ห้องน้ำเนี่ย มีกี่ห้องแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
เดี๋ยวเราพาไปดูแคมป์เรานะครับวันนี้
เมื่อเพื่อนๆมาถึงลานแล้วนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ ไปที่จุดเช็คอินก่อนนะ ส่วนลานจอดรถเนี่ยก็อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็นลานริมน้ำนะคะ ลานหินริมน้ำ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูลานริมน้ำกัน น้ำเริ่มใสแล้ว
จากตอนแรก ๆ ที่ว่าน้ำมันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
เออ จากตอนแรก ๆ คือน้ำเป็นสีน้ำตาลเลย เพราะว่าช่วงที่เรามาถึงเนี่ยก็คือประมาณสิบเอ็ดโมงฝนตกลงมา ฝนตกสามชั่วโมงจุกๆเลย
ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีหนึ่งจุดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ แยกชายหญิงนะ ส่วนห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ห้องสุขาแยกกันมีทั้งหมดอย่างละหกห้องค่ะจุดล้างจานนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของห้องน้ำค่ะ
Baby, I swear, oh, you got me infatuated just by the way that you move, that you move. No, nothing else could make me feel the way that your body ever could, ever could. Oh, you got me infatuated just by the way that you move, that you move. No, nothing else could make me feel the way.
ก็ตอนนี้เราก็ทำเมนูเป็นชาบูน้ำดำกินกันนะครับ จากที่แบบว่าเราห่างหายกับการที่เราออกแคมป์แล้วก็นั่งทำนั่งทำอาหารกันนะ ห่างหายกันไปหลายหลาย อี พี เลย ลานที่นี่นะครับบรรยากาศกลางคืนนะเขาจะมีไฟที่ลานเนี่ยคือแบบเต็มไปหมดเลยนะ สวยอะบรรยากาศกลางคืนสวย แต่ถ้าหน้าที่มันเป็นหน้าที่แบบปลายฝนต้นหนาวนั่นน่าสวยกว่านี้ฝนแบบน้อยๆลงเงี้ย บรรยากาศ หลังฝนตกยุงเยอะ แล้วก็เฉอะแฉะนิดนึงนะครับ คือพื้นหญ้าที่เนี่ยถามว่า ส่วนตัวผมนะผมผมผมไม่ชอบนะ พื้นหญ้าแบบที่เป็นดินที่มันเป็นดินเหนียวๆดินโคลนอะ ผมไม่ชอบเลย เพราะว่ามัน มันติดเท้าอะครับ คือพอย่ำไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่า ดินมันอุ้มน้ำอยู่ เดินไปมันเฉอะแฉะมากๆเลยทำให้แบบ ในแคมป์เรามันแบบมีแต่โคลนมีแต่อะไรพวกเนี้ย ส่วนห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะมีจุดเดียวจุดใหญ่นะครับ แยกชายหญิงแล้วก็ซิงค์ล้างจานอยู่ด้านหลัง แล้วก็ค่ากลางที่เนี่ยนะครับ คนละสองร้อยนะครับ แอร์ แอร์คืนละ สองร้อยเหมือนกัน แนะนำให้จองล่วงหน้าหลายๆวันนะครับ ถ้าจองล่วงหน้าเป็นเดือนยิ่งดี ถ้าคนที่อยากจะมาจริงๆนะ ที่ Na-Wana เนี่ยอยากจะมาก็คือควรจอง เพราะว่าค่อนข้างที่จะเต็มเร็วที่นี่เต็มเร็วมาก ส่วนวันนี้ค่อนข้างที่จะเพลียนะเนี่ยผมยอมรับเลยคลิปนี้ผมผมเพลียกันมากๆ เพราะว่า มันมาถึงกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ แล้วฝนมันลงเลย ฝนตกอยู่สามชั่วโมง ตกอยู่สามชั่วโมง ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันเลยแบบทำให้เพลีย เพราะว่ากลายเป็นว่าข้าวข้าวตอนเที่ยงเราเราไปกินตอนบ่ายสาม มันเลยแบบเริ่มมีอาการเหนื่อยล้ากัน
ก็สำหรับลานกางเต็นท์ที่ Na-Wana เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลานของชะอมอะที่ขึ้นชื่อ เรื่องแบบลานกางเต็นท์เขาอยู่แล้วแล้วก็ลานกางเต็นท์ที่นี่คือสวยนะสวยริมน้ำแล้วก็ได้วิวของ
อ่า
ต้นตะกู ค่ะแล้วก็เนี่ยตอนที่เรามาเนี่ยก็คือมีการปรับปรุงถนน ลาดยางใหม่
ผมดินไอ้อะไรนะผมผมหิน
ถือว่าดี อ่าใช่ถมหิน ส่วนลานที่เรากางอ่ะคือเรามามาวันที่ฝนมันตกลานล็อกตรงเนี้ยคือค่อนข้างที่จะแฉะคือแฉะเลยอ่ะคือเละเลย
แฉะเลย
เละเละเลยเป็นแอ่งเลยแต่ว่าถ้าเป็นลานหินด้านล่างเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เนาะแล้วก็ วันนี้ที่มาก็คือ ฝนตกประมาณสามชั่วโมงก็ น้ำ น้ำขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบ ล้นตลิ่งอะไรแบบนี้นะก็ประมาณสามชั่วโมงก็ถือว่าแบบน้ำก็เยอะ
ไม่ถึงกระหลาก แต่ก็ โอ้แต่ถามว่าจากที่เรามาตอนแรกๆอ่ะตลิ่งมันมันอยู่สูงนะ
อืม
พอผ่านไปสามชั่วโมงเท่านั้นแหละ โอ้มันเยอะมันขึ้นมาเป็น ครึ่งครึ่งเมตรได้อยู่นะขึ้นมาครึ่งเมตรได้อยู่
อืมน้ำน้ำขึ้นเยอะน้ำขึ้นเยอะ
แล้วก็มันเป็นน้ำป่าแหละ
ใช่ใครจะมากางเต็นท์ช่วงนี้ก็คือ ระวัง
ระวังระวัง
ระวังระวังน้ำนิดนึงหรือว่าพาเด็กมาเล่นน้ำเนี่ยก็ควรใส่ชูชีพไม่ควรแบบชะล่าใจกับน้ำป่าเลยนะคะ
เพราะว่าชะอมมันฝนมันตกแทบทุกวันอ่ะ
อืมฝนตกแทบทุกวันเพื่อนๆที่จะมาก็คือดูดูกรมอุตุกันให้ดีๆว่าวันที่เรามาเนี่ยมีฝนไหมมีฝนกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ ถ้าไม่ได้ดูเนี่ยก็คือเลือกล็อกให้ดีแนะนำเป็นลานหินด้านล่างอ่ะจะสะดวกกว่าเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะซึมซึมหายไปเร็วมากนะคะ
อืม
ก็คลิปนี้ถ้าสมมติว่าข้อมูลข้อมูลไม่ครบถ้วนยังไงเดี๋ยว
เราหามาเสริมให้ดีกว่า
หาหามาเสริมให้ดีกว่าเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะคะ
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย